แล้ว คราวนี้ยังมีหนุ่มหล่ออีกสองคนครับอืมจะบอกว่าทีมฝันและไฟเนี่ยเขาก็มีคุณหมอเหมือนกันนะ กรี๊ดขนาดนี้รู้แล้ว ไม่ใช่หมอธรรมดาเป็นสัตวแพทย์นะครับหนุ่มตีคนนี้บีม วี สิบห้า ดูซิว่าจะมาเชือดเฉือนกับหนุ่มสายการบินเสียงดีจากทีมฝากรักริว วี สิบเจ็ด ในเพลงโกหกครับ
ทุกเวลาต้องการสิ่งไหนอยากใช้รีบมาที่รักได้ไหม
ยอมทั้งนั้นต้องการอะไรแต่จากวันนั้นไม่เคยใส่ใจ
บอกว่ารักรักรักฉันโกหกทั้งนั้นวันนี้ทุกอย่างฉันรู้ทันเธอกับเอาถ้อยคำทำร้ายใจ
ครั้งนี้ฉันรู้ตัวเกือบจะสายความหมายที่เธอว่ารักเป็นเพียงแค่การหลอกใช้กันฉันจะทนไม่ไหวแล้ว ฉันรักเธอกว่าใครผ่านมาก็แค่หัวใจที่ฉันใฝ่หา
แต่เธอรู้ไหมไม่เคยกลับมาและคำสุดท้ายคือคำบอกลา
บอกว่ารักรักรักฉันโกหกทั้งนั้นวันนี้ทุกอย่างฉันรู้ทันเธอกลับเอาถ้อยคำทำร้ายใจ
ครั้งนี้ฉันรู้ตัวเกือบจะสายความหมายเธอว่ารักเป็นเพียงแค่การหลอกใช้กัน
คำว่ารักกันเธอกลับมาทำร้ายฉัน
คำว่ารักกันเธอกลับเอาคำนั้นทิ่มแทงหัวใจ โอ้โอ้ โอ้โอ้
โอ้โห